โอ้
เขาก็เจอ
ไปดูภาษาเรา
อยู่กากกี้เลย ไอตัวเมื่อกี้
เว้ยเธอวิ่งผ่านหน้าเขาไปเมื่อกี้
ไอตัวเมื่อกี้ที่อันนี้นี่ว่า
ไม่อยู่แล้ว
แต่ไปพวก
ตายเหรอ
เอา
อ่ะ
ฮะ
อ่ะ
ฮะ ฮะ
เอา เอา
ฮะ
เอา
ฮะ
เอา
สู้ๆเป็นความหวังของหมู่บ้าน
ใช่ใช่ไหมคะมาเอาบ้าน
เป็นความหวังที่ดีที่สุด
มาดิมาหามาครับ
ไป
โดนกินปลาเลย
หาแข่งกันเฉย
เนี่ย เอาละอยู่กับ เธอจำแบบว่า คราวแล้วได้ไหมที่ว่าเราแบบว่าผีแบบว่ามัน ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อยู่กับ
คือเราแบบ
เออนั่นแหละ
ใช่แบบ
คือเราปกติเราต้องมาเล่นเกมผีเว้ยแต่นี่เรามาแกล้งผีชัดเลยเนี่ย
ใช่ ใช่แบบว่าผีโดนแกล้งอะซอนโลผมไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่าฮะแต่ว่าสำหรับที่อยากเล่นแบบนี้ผมก็แปะชื่อแมปไว้ชื่อคลิปนะฮะเธอคิดว่าครั้งนี้จะน่ากลัวกว่าเดิมไหมอยู่กะว่าไง
ไปไปไป
ขอความ
คนน่าจะน่ากลัวอยู่โดยเฉพาะอุ่นๆคนนั้น นอนอุ่น
เธอ อ๋อหมออุ่นอุ่นไม่ยูกาเธอเรียกผิดแล้วอุ่นอุ่นมันใคร มันโถสิยูกา อุ่นอุ่นมันใครแล้วว่าไงลุงอันนี้คือเราต้องเดินตามลุงเหรอเธอ
นี่มัน
ๆเราควรตามเขาไปสิ
ลุงกลิ่นเหม็น
ลุงกินเตามิน อ่ะลุงครับไม่แต่ยู
เอ้ยลุง
ไปทางไหนอ่ะ
กา
เออ
เฮ้ยอะไรเอา
อ้าว
รีบไปไหน
เอาลุงหาอะไรกระบะก่อนลุง คุณนะบัดเดี๋ยวอ้าวแล้วเขาก็ไปเลยไม่รอ
ไปละ
ทำไมคราวนี้ไม่
เราด้วย
stamina ด้วยอ่ะคราวที่แล้วไม่
อ้าวแล้วไม่รู้เนี่ย
อุ้ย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 
ว้าว
ใครแล้วก็เหมือนมีสติปัญญาอ้าว what the hell what
พูดภาษาเทพให้ฟังหน่อย
เฮ้ย ไคลิ โคลิหรือไคลิวะเนี่ย เฮ้ยที่นี่ฟังนะ
พูดภาษาเทพให้ฟังหน่อยสิ
มีเวลามากหาเครื่องรางแล้วทำลายกรงของฉันดูดิเลย เดี๋ยวคุณแจพี่เดี๋ยวก่อนอย่าฟังเขาเลยอัญมณีนี้ใช้ได้เพียงครั้งเดียวนั้นและไม่สามารถวางใจเขาได้ปลดล็อกฉันด้วยนะเอา
อื ม
ปลดล็อกให้เราเอาแล้วปลดล็อกไอ้นี่เฉยเลยโอ้ขอบคุณมากเลยขอบคุณ thank you thank you ขอบคุณมากโอ้ยเธอดูข้างหลังดิกระดูก
ไม่รู้จะบอกว่าใครดีเอาคนไหนก็ได้อะ
เอาแล้วใครไปช่วยนั่นอ่ะเอาไม่น่าไปวะตามนั้นไปก่อนดิ
ปล่อยเขาไป
ยูกะอันนี้คือต่อจากให้แล้วนะ
อืม
นี่คือเหมือนเราตกมาใต้ดินแล้วก็อยู่ที่ชั้นใต้ดินใช่ปะ
ใช่
เธอตามมาก่อนตามมาก่อนใจเย็นเธอตามมาตามมาเพิ่งนะเฮ้ยโอกาสหินประหลาดนี่อีกแล้ว
เอ๊ะทางไหนอ่ะหนูจำไม่ได้อ่ะ
มันก็เหมือนเดิมอยู่นะ
ตามไฟมาตามไฟมาตามไฟแบบเฮ้ย ใครอยู่ปากวะ ไอ้นี่เหรอ
ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
เขาเห็น stamina นะเขาก่อนอะ
แสดงว่าตรงนี้ตอนนี้เราน่าจะแบบ
เออ
แบบอาจจะมีแบบ
เจอกับบางสิ่งบางอย่างที่น่าสนใจปะ
เอ ออาจจะเจอบางสิ่งบางอย่างที่มันใจนอกก็แบบบางสิ่งแหละไม่รู้อะไรอ่ะ
ทำไม ทำไมดูแล้ว
สีม่วงๆลอยได้อีกแล้วเนี่ย
ได้เห็น
ใช่เจออีกแล้วแล้วนี่อะไรเนี่ยแม่มดเหรอ
ไป
ทำไมมีคนอยู่ใต้ดินด้วย
ถ้าเป็นสีเหลืองจะเรียกว่าเบลแล้วนะ
สวัสดีครับ <coughs> เอ้ยสวัสดีครับยินดีได้เห็นคนอื่นที่นี่นะคุณช่วยเราได้ไหมเราหลงทางแล้วตอนเนี้ย
ใช่ โอ้พระเจ้าโอ้ my god
โอ้โอ้อืมโอ้ โอ้พระเจ้า
แต่คือชอบนี้
เอ้าแล้วก็สิ่งที่สนใจก็ต้องหิวแน่เลย
แต่ไม่ใช่ก็อยู่ตาย
เฮ้ยตัวไม่กินทั้งนั้นเลยนะบอกก่อน
ต้องไปการเลยกัน
ไม่คุณต้องหิวอะไรไม่ฉันกำลังทำซุปดอกจังเอ้ยเดี๋ยวยาย
ไปหากัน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 
เป็นใครไม่รู้จะให้อาหารเรากินให้เรากินเนี่ยยาย ยาพิษ
หนอนอันนี้หรือเปล่าวะ
เอ้ย ดอกขาวๆปะใช่ปะ
เดี๋ยว
หนอนไหนอ่ะ
อะไรอ่ะอันนี้ไง
เอ๊ะ
เอ้า
อีกเหาะหนอน
what
อ๋อเหมือนเราต้องเจอสักประมาณ6 อันอะ
เขาเก็บไปแล้วอีกหนึ่งแต่ว่าอยู่ดีก็มีมือออกมา
วันนี้ไปไม่ได้
what the hell
วิเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ฮะ
เจอเพียบเลย มันคือดอกขาวๆตามทางอ่ะอยู่กะเพียบเลยตรงเนี้ย
มันตามทานอยู่ในนั้น
แค่มันผิวปากแบบนี้วะ
ขอ ขอตามหลังพวกคุณแล้วกัน
เฮ้ยมันถูไปก่อนใครเลยนะ มันถูผู้กล้าหาญ
ไปเลย เดี๋ยวอยู่ตอนนี้
เหมือนตรงนี้ไม่มีแล้วนะ
เฮ้ยเธอเราพลาดสักอย่างก่อนตอนนู้นปะปะ กลับไปดูก่อน
ฮะ
อยู่ตรงนู้น
กลับไปหาหญิงชราโอเค
อยู่ไหนวะ
หญิงชราแม่มดที่ว่าเป็นแบบว่าเป็นแฟนลุงปะ
ไหน
ลุงนี่เมียลุงปะเนี่ย
หาปลาช่วยมันมี
ป้าลุงไม่รอผมอ่ะผมตะโกนหาลุงแล้วลุงไม่รอผมอ่ะ
เรียกป้าเลยเหรอคะ
เฮ้ยป้ามาแล้ว
ของหยอดเยอะกัน
อะไรวะ อู้สวัสดีครับอู้นี่มันโคตรอร่อยเลยครับผม
หยำ เฮ้ยอาหารอร่อยอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราเอาดอกไม้ไปให้ทำไมมีเห็ดเดี๋ยววะ
สิ
ปรากฏว่าจะมีอาหารเมื่อกี้เธอ
น่ากลัว
อ้าวปรากฏว่าจะมีอาหารอยู่แล้วอ้าว เฮ้ย
น่ากลัวน่ากลัว
เดี๋ย วไอ้ไม่ได
น่ากลัว้
อยากกินนะ
ทำไมเห็ดมันสีแปลกๆวะ
แปลกๆนะอ้าวตูว่าแล้ว บอกแล้วตูบอกแล้วแม่งเอ้ย
เมื่อแต่กองมันขังเขาได้ไงวะ
ดิฉันก็รู้เหมือนกัน
โกงมันขังเธอได้ไงว่าเธอดูดิเธอ
แล้วมันตัว
กะดูเธอ
คือก็ค่ะตัวขนาดนี้
อะไรนะหยีแม่งเบ่งพังเดียวบูมโกงแตกแล้ว
มันมองเห็นการร้ายมาเธอมันแม่เขาออกไปได้มันเดินดูข้างบนดิ
หน้าจอสั่นๆ
จริงเธอเขาว่ามันก็ไม่ได้ผลอะไรหรอกต่อให้มีคนทับไปสัก10 คนก็พังมาได้ดีอันนี้แบบ
แล้วออกไปไงเนี่ย
จะไปรู้เลยต้องรอคนมาช่วยเปล่า
ทำไมกรงเขาเป็นกรงเดียวที่มี
เมื่อกี้หน้าจอสั่นๆเมื่อกี้
ที่มันทับวะ
เฮ้ยอะไรยูกะอะไรอยู่นะยูกะนั่นยูกะเห็นไหมเมื่อกี้เห็นอะไรตกมานะยูกะ
เมื่อกี้หน้าจอสั่นๆฮะ
หอยเชอรี่หนูก็เจอเหมือนกัน
เอ้าแล้วก็มีเหรอ เอ้าเขาก็มีนี่ กด
อุ้ย
เอาก็เอาหอยแล้วก็ปลดล็อกเอามาขูด
อะไรอ่ะขี้หมา
อ๋อ เราน่าจะแบบมาแขวนกุญแจ
นี่ไง
นี่ไงเรียบร้อย
ป่ะแบบ เหรียญบาทขายประตูอะไรประมาณนั้นอะ
ว่าเดี๋ยวอะไรอะ
เฮ้ยอีกแล้ว
งูอีกแล้วโอ้ยเดี๋ยวนะตัวคราวนี้มี2 ตัวเลยมันขี่นี่มาด้วยเว้ยได้จริงนะ
ไม่มันอยู่ เฮ้ย
บอกเลยบางสิ่งบาง
เฮ้ย
เดี๋ยวไม่เคยได้ยินว่าขี่ม้ามาเลย
อย่างที่น่าสนใจ
ขี่ไดโนเสาร์ด้วยเหรอ
ตรงไหนวะไปไหนวะเนี่ย
ไดโนเสาร์
ตามไฟไปกัน
ไปตามไฟไฟ
เจอจริงนะเธอ
ตามไฟ
เกมนี้มันเดาไม่ยากเลยอะตอนแรกเขารู้แล้วว่าไอ้ยายแก่นั้นมันแบบดักเราไว้อยู่มันจะต้องแบบเอาอะไรให้เรากินแล้วเราก็แบบสลบไปแน่เลยเขาว่าละเดี๋ยวเธอก็จะเห็นสีม่วงตรงนี้
เขายังไม่ตาม
ไหนวะอยู่ไหนวะมันตามมาปะยูกะอยู่ไหน
โอ้ตามมาแล้วค่ะตามมาแล้ว
เฮ้ยยูกะอยู่หลังสุดเลย ยูกะ
มันต้องใช้แรง
เดินไปมาโดโดดไปพื้นสั่นแล้วมาโดใจเย็นพื้นสั่นมาดินไหวเลยแผ่นดินไหวแล้วใจเย็นตัวอย่ากระโดดแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
ไป โอ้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 
เฮ้ยอะไรอะกลับมาที่บ้านยายเกล ไม่เห็นตามมาเลย
ไหนวะ
ดูดีๆดูดีๆ
หรือมันหลงทางเปล่าวะเฮ้ยไม่ดิเธอนี่มีอีกทางนึงไม่ใช่ทางบ้านยายแก่ละมันไม่ไหน
ดูดีๆว่ามันตามมาไหมเพราะว่าเมื่อกี้มันตามมา มองไม่เห็นทางเลย
มานี่อยู่กะ
มองไม่เห็นทางเพราะว่าตูดมันโผล่ไป
ทำไมตามเรามาไหมเนี่ย
มันโถบังมันโถพี่ตรงไหน
วิหารใต้ดินวิหารอะไรวะเนี่ยคือแบบงงกับเรื่องเนื้อเรื่องมาตอนเนี้ย
มันโถไม่ได้บังค่ะมันโถแค่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่แต่ว่าใหญ่มากเลย
อ้าว
มันโถไม่เคยบังใครอยู่แล้ว
ใหญ่จนไม่เห็นอะไร
บังใครมันโถบังใคร
ใหญ่จนไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ยเธอเหมือนทางเข้า boss fight อันนี้อะไรอะ
โอ้โคมไฟ VPO อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
ติดตาม monster
เก็บเหรอ
ได้ไม่อย
โอ้ย
ซื้อไหมซื้อไหม
า เฮ้ยมันมีติดตาม monster งี้แสดงว่าลาน
ซื้อไหม
boss fight มั้งเนี่ย
ซื้อเลย
มาถึงก็ boss fight เลยอยู่
ซื้อเลย
เขาว่าน่าจะแบบเหมือนมี
ซื้อเลย
ชัวร์
ยังไงเธอเข้าไปไหม ก้าวคนแรกเลย
อะไรอ่ะ
มาละตัวว่าละตัวว่าแล้ว
อะไร
ไอ้เกมนี้เราทางไม่ยากว่ะ นั่น
ควรเรา
boss fight
โดนขัง
อาจจะตกใจแล้ว
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงเธอตามกันดีกว่าอันนี้เฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยอะไรขึ้นเนี่ยแก้ไขท่อก่อนที่คุณจะจมแก้ไขท่ออะไรตั้ง
แยกเถอะ โอ้โอ้ น้ำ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 
คือมันจะมีน้ำ
เอาท่อออก
หรือเปล่า
พุ่งออกมา
เฮ้ยตั้งเอาท่อนี่ไงนี่ไงเสียบโอเคต้องปิดท่อปิดท่อโอ้โหอะไรวะเนี่ย
เสียบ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 
เสียบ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 
โอ้โหโอ้โห
เสียบเสียบเสียบ
เสียบเสียบเสียบตอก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 เธอตอกตอกก่อนตอกก่อนตอกก่อน
เรียบเรียบเรียบโอ้โห
เสียบเสียบเสียบ
ตอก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  ตอกสดตอกสด
เสียบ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 
หมดยังหมดยัง
เสียบยัง
ยัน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 
โอ้โหอันนี้ไม่เยอะมาก
โอ้ยเสียบเสียบ
ตอกตอกโอ้โหมันขึ้นเยอะมากเธอ
ตอดตอดอยู่ตอดอยู่
ขึ้นไม่หยุดเจ้านี้ขึ้นไม่หยุด
ยัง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  โอ้ย
ยูกาไว้ไว้เนี่ย
กาลัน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 ต่อสู้สู้ สู้
ยูกาพูดอะไรแปลกๆวะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอ้
สู้สู้
เสี
โห
สู้
ยบ
ตัวนี้เป็นโชว์สัตว์น้ำเขาโดนจังหวะนี้เป็นโชว์สัตว์น้ำละไอ้บุ๋มผมอยู่เป็นมันโถ
เสียบ
แมวน้ำแบบใด
มันลงได้ไงวะมันโถ
เสียบ
สวัสดีครับเรามาดูโชว์สัตว์น้ำมันโถกันแล้วครับจังหวะนี้
อยากรู้แมวน้ำแบบใด เดินได้ไง
เสียบ
เพราะฉะนั้นมันนี่อันนึงน้ำมันเริ่มหมดแล้วเธอน้ำมันเริ่มหมดแล้ว หมายถึงว่าน้ำที่มันท่อระบายเนี่ยมันเริ่มหมดแล้วตอนเนี้ย มันเริ่มน้อยลงแล้ว
ใกล้ตายแล้ว
แสดงว่าเหลืออีกไม่กี่อันนะเธอ
ใกล้ ใกล้ตายแล้ว
หาดูไว้หาดูไว้เอฟเฟกต์ฟ้า นี่ไง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้อู้ อู้อู้โอเค
เกือบจมน้ำตาย
ได้เก่งมากเลย
โอ้เธอ ระดับนี้เธอไม่จมตั้งแต่มันอันนี้เดี๋ยวก็รู้ละ ไม่ร้อยได้ไงวะเนี่ย
อยากรู้ทำไมน้ำไม่จม
นั่นนี่คือน่าจะจมไปตั้งแต่ตอนน้ำขึ้นละ
เรือน้ำขนาดนี้
งานนี้เราไม่ได้แบกนะน้ำมันแบกน้ำเนี่ยแบกเธอหนักมากน้ำแบบโอ้ไม่ไหวเราอ๋อ โอเคต้องไปไหน
ต่อไปไปทางไหนดี
เนี่ย
ไม่รู้จะไปรู้เลยเฮ้ย
ไม่ทางเดิมเหรอ
นี่อะไรเนี่ย
บอสไฟแน่เลยยูคาดูดีนะประตูบอสไฟเธอ
มองไม่เห็นทางเลย
มานี่ยูกะ
มองไม่เห็นทางเพราะว่าตูดมันโผล่ไป
ทำไมตามเรามาไหมเนี่ย
มันโถบังมันโถพี่ตรงไหน
วิหารใต้ดินวิหารอะไรวะเนี่ยคือแบบงงกับเรื่องเนื้อเรื่องมาตอนเนี้ย
มันโถไม่ได้บังค่ะมันโถแค่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่แต่ว่าใหญ่มากเลย
อ้าว
มันโถไม่เคยบังใครอยู่แล้ว
ใหญ่จนไม่เห็นอะไร
บังใครมันโถบังใคร
ใหญ่จนไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ยเธอเหมือนทางเข้า boss fight อันนี้อะไรอะ
โอ้โคมไฟ VPO อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
ติดตามมอนเตอร์
เก็บเหรอ
ได้ไม่ย
โอ้ย
ซื้อไหมซื้อไหม
า เฮ้ยมันมีติดตามมอเตอร์งี้แสดงว่าลาน
ซื้อไหม
boss fight มั้งเนี่ย
ซื้อเลย
มาถึงก็ boss fight เลยอยู่
ซื้อเลย
เขาว่าน่าจะแบบเหมือนมีแบบนี้ชัวร์
ซื้อเลย
ยังไงเธอเข้าไปไหม ก้าวคนแรกเลย
อะไรอ่ะ
มาละตัวว่าละตัวว่าแล้ว
อะไร
ไอ้เกมนี้เดาทางไม่ยากว่ะ นั่น
ควรเรา
boss fight
โดนขัง
อาจจะตกใจแล้ว
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงเธอตามกันดีกว่าอันนี้เฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยอะไรขึ้นเนี่ยแก้ไขท่อก่อนที่คุณจะจมแก้ไขท่ออะไรตั้ง
แยกเถอะ โอ้ น้ำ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 
คือมันจะมีน้ำ
เอาท่อออก
หรือเปล่า
พุ่งออกมา
เฮ้ยตั้งเอาท่อนี่ไงนี่ไงเสียบโอเคต้องปิดท่อโอ้โหอะไรวะเนี่ย
เสียบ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 
เสียบ
โอ้โหโอ้โห
เสียบเสียบเสียบ
ตอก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 เธอตอกตอกก่อนตอกก่อนตอกก่อน
เรียบเรียบเรียบโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เสียบเสียบเสียบ
โอ้โห
ตอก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  ตอกสดตอกสด
เสียบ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 
หมดยังหมดยัง
เสียบยัง
ยัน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 
โอ้โหอันนี้ไม่เยอะมาก
โอ้ยเสียบเสียบ
ตอกตอกโอ้โหมันขึ้นเยอะมากเธอ
ต่อต่อดูต่อดู
ขึ้นไม่หยุดเจ้านี้ขึ้นไม่หยุด
ยัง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  โอ้ย
ยูกาไว้เนี่ย
กาลัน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 ต่อสดสด โซโซโซ
ยูกาพูดอะไรแปลกๆจังวะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอ้โห
เสียบ
โซ
ตัวนี้เป็นโชว์สัตว์น้ำเขาโดนจังหวะนี้เป็นโชว์สัตว์น้ำละไอ้บุ๋มผมอยู่เป็นมันโถ
เสียบ
เร็วน้ำแบบใด
มันลงได้ไงวะมันโถ
เสียบ
สวัสดีครับเรามาดูโชว์สัตว์น้ำมันโถกันแล้วครับจังหวะนี้
อยากรู้เร็วน้ำแบบใด เดินได้ไง
เสียบ
เพราะฉะนั้นนี่อันนึงน้ำมันเริ่มหมดแล้วเธอน้ำมันเริ่มหมดแล้ว หมายถึงว่าน้ำที่มันท่อระบายเนี่ยมันเริ่มหมดแล้วตอนเนี้ย มันเริ่มน้อยลงละ
ใกล้ตายแล้ว
แสดงว่าเหลืออีกไม่กี่อันนะเธอ
ใกล้ ใกล้ตาย
หาดูไว้หาดูไว้เอฟเฟกต์ฟ้า
แล้ว
นี่ไง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้อู้ อู้อู้โอเค
เกือบจมน้ำตาย
ได้เก่งมากเลย
โอ้เธอ ระดับนี้เธอไม่จมตั้งแต่มันอันนี้เดี๋ยวก็รู้ละ ไม่ร้อยได้ไงวะเนี่ย
อยากรู้ทำไมน้ำไม่จม
นั่นนี่คือน่าจะจมไปตั้งแต่ตอนน้ำขึ้นละ
เรือน้ำขนาดนี้
งานนี้เราไม่ได้แบกนะน้ำมันแบกน้ำเนี่ยแบกเธอหนักมากน้ำแบบโอ้ไม่ไหวเราอ๋อ โอเคต้องไปไหน
ต่อไปไปทางไหนดี
ไม่รู้จะไปรู้เลยเฮ้ย
ที่ทางเดิมเหรอ
พี่อะไรเนี่ย
boss fight แน่เลยยูคาดูดีนะประตู boss fight เธอ
ว่าไฟ
เธอ
ไฟกับใครอ่ะ
วัดเธอ
หาคันโยกสิอันเพื่อเปิดประตู
ไปไหนเมื่อกี้เห็นตัวอะไรกินเธอเข้าไปเปล่า
เขายังไม่โดนกินจ้า
ตัว เหมือนแมงมุมเนาะ
แค่บังเอิญไปเจอมัน
มีกี่ขาเอ้ยเอ้ย เอ้ยไม่หนู
เราแค่ต้องหาคันโยก
อะไรยูกะ
กลัวแล้วค่ะพี่หนูขอโทษ
เจออะไรกะ
พี่หนูไม่กลัวแล้วหนูไม่กลัวละ
เจออะไรกะไม่เห็นเจอเลย
พี่ทีมหายไปเลย
1/4อะไรอะ
เหลืออีกสี่
เฮ้ยอะไรอะไรอะ
เราต้องหาคันโยก
ทำไมมองไม่ชัดอ่ะ
เสียงคำรามตัวอะไรวะ
มองไม่ชัด
โอ้ยประสบประสาท
เอะ
เชี่ย
โอเคแล้วเสียงคำรามตัวอะไรเอา <laughs> ยูกะตายเหมือนกันเลย
อยู่ๆก็มาหันหลังโผล่แบบนี้ก็ไม่ได้สู
มันโถทำไมมันโถไม่โดนกินบ้างมามันโถเอาแต่ตัวอ้วนตัวใหญ่
ตัวใหญ่ๆมันน่ากินนะมัน
เธอมันโถเน่าไงเฮ้ยเจอแล้วยูกะเจอโถเจอคันโถแล้วเจอคันโถอะ
น่าอร่อย
หนูเจอแล้วหนูเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เจอคันโยกแล้ว
หนูเจอชูครีม
3/4
ชูครีมดึงได้
เหลืออีกหนึ่ง
มันจูคลิปดึงได้
เจอแล้ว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 
โอเคมันโถเอาเร็วเลย เรียบร้อยยูกะ ประตูบอสไฟ
เข้ามาเนี้ยเข้ามาเนี้ยแหละวิ่งอ่ะ
ใช่
คือแบบ กำลังไปอีกประตูหนึ่งคือเจอแบบตัวใหญ่ๆ
เดินช้าๆเธอเก็บ stamina กัน
มีกี่ขาไม่รู้
ใช่ boss fight อาจจะเป็นงั้นก็ได้
เขาหล่อไหมอะพี่
เจอแสงไฟสองไฟนะคืออะไรนะ
อยู่ๆก็พอเจออยากคิด
ได้เธอ
สวัสดีครับมีใครอยู่หรือเปล่า
มานอนคืนเถอะ นอนเราเถอะ
เธออย่าทัก
สวัสดีครับไม่มีใครอยู่เนาะ
เจ๊ขอขอเรื่องแจ้งบอก
ฮัลโหลฮัลโหล
เจ๊ขอเรื่องเจนได้ไหม
ฮัลโหล
แต่มันก็ไม่ยากนะเธอ
เฮ้ย
มีทาน
เฮ้ยเจอห้องสมุดเธอเจอห้องสมุด
ตอนนี้มีทาน ตอนนี้มีทาน ทานอะไรอ่ะ
ทางมันเป็นทุกที่แหละพี่เอ้ย
มีหลายแยกมากทุกคน
เฮ้ย คุณพ่อมดเอ๋ย
อะไรอ่ะเอ้า ตอนนี้เธอ
โอ้มันโถ
เอาเธอเจอพ่อมด เฮ้ยอย่าบอกนะพ่อมดนี่มันเป็นแบบ last boss ว่าละบา
อืม
last boss
ดอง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 
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อืม
เขาชื่ออะไรนะเขาชื่ออะไรนะอัลดุสไออัลดุสใช่เขาชื่ออันดัสอันดัสเอาไม่ใช่อันดุสอันดัสนะอันดัส
แต่เราทอดแล้ว
อันดัสบอกว่าโอ้กูเป็นเกมที่ฉันคิดนั้นต้องยกย่องนายจริงๆนะเอา
ตัวเหมือนเห็นฉันเหรอ คุณกำลังพูดถึงอะไร
มาสักนี่
พี่
สุมินี้ boss fight โยกะไอ้ลุงแกเหม็นกินเต่าเป็น boss fight
ไปว่าเขาหนอ
บางนี้เราที่พอวิญญาณของพวกเธอ คือมันจะเอาวิญญาณเราไปกันแล้ว เราก็ไม่เอาอะไรอยู่เอาเลยนะ เธอ เอา what
ทำไมมืดเหรอมืด
เรียบร้อยโดนส่งไปเลย
มันมืดอ่ะ
สรุปคือเราต้องสู้กับลุงนั่นเหรอไม่เงยไม่ไหวพลังกินเตาต้องหาแก๊สนี่กัน
มันมืดไปหมดเลยอ่ะ
อันติไปกินเตารอบตัว
มัน
ไม่เงยน่ากลัวจัด
เฮ้ย
เอ้า โดนส่งมาข้างล่าง
เจอแล้ว
ว้าว Roblox Story โอ้
ก็ ไม่เคยสมหวังกับเดดี้ผู้ชายด้วยกันมันดูออก
เฮ้ยมั้น
อู เธอ
เอ้ยโอเค
อะไรเนี่ยเราอยู่ในท้องมันหรือไงเนี่ย อะไรเนี่ย
อุ้ย
อ่ะเราไปไม่ได้
กินเต่าเหรอ
หน้าปากอะเหรอ
คือคนที่อันนี้คือคนที่โดนกินเต่าของผู้เฒ่านั้นไปหน้าคนที่โดนกินเต่าผู้เฒ่านั้นกิน
หน้าปากเลยเหรอ นี่ดิแยกทางกันไหม หรือว่าไง
เอ้ยอ้าว
อ้าว
กดปุ่ม Q เพื่ออะไรเนี่ย
อะไรอะ
S L S คือต้องแก้ puzzle เสียง
เขาผม
S อยู่ไหนวะ
ปุ่มที่แสดง
E
อะไรล่ะไหนปุ่มที่
S
ผมแสดง
แสดงอะ
A
แตก
Q เอ้า
ลืม
เกิดใหม่ปะอ้าวเกิดใหม่ดีกว่า
เกิดใหม่นะ
เดี๋ยวนะ
แต่
เอ้ย
เนี่ยนี่คือใบ
แต่
O E
แต่แล้ว
กดกดรัวๆกดรัวๆรัว
R A โอเค รอด
อะไรเนี่ย
คือเราต้องหลบกินปากมันโอ้ไม่เงย E Q E Q ซัง E
โอ้ยจะให้
S
ๆอีก
กดอะไรมา
คน
Q
ก
W อยู่ไหนวะ
ก็
เธอต้องแบบหลบจากกินเตามัน แม่เมยคือเราต้องแบบโดนทุกรอบใช่ไหมเนี่ย
มันหลบไม่ได้อ่ะ
เอ้า Q E R เราต้องหาจังหวะเดินไปป้า E
มันมีหัวซ้ายขวาคือเขาจะขยัดหน้า
W
ไม่ดิ เขาจะหันหน้าซ้ายขวา
เอ้าโดนอีกอะโอ้คือเราห้ามอยู่นิ่งด้วยนะไม่โดนตัวเก่าเลยเนี่ย
ก็บ่อยเกิน
อะไรวะ
บ่อยเกินไป
โอ้ยแม่งเอ้ยไอ้พวกกินเตาลุงอย่ามาแพร่กินเตาให้คนอื่นดีว่าเหม็นก็เหม็นคนเดียวไป ตอนนี้เดี๋ยวเขาผ่านคนเดียวก็ได้เธอแล้วเดี๋ยว
พยายามพยายาม
เขาจะวาร์ปทุกคนไป
พยายามกดอยู่
เฮ้ยผ่านว่ะผ่านว่ะ
โกหกผ่านถ้ำพลิกสวิตช์
ผ่านไหม
อุ้ยสวัสดีครับพี่ขาเร็วสวยดีนะ
ผ่านไหม
สู้ๆนะ
อ่ะแล้วก็หายไปเลยวะ
ตอนนี้ดิฉันกับมันโถเขากำลังเล่นกันนะคะแล้วอีกคนเขาสู้ชีวิตมากเลย
เราแบกอยู่เราแบกอยู่เจนเราแบกอยู่เพื่ออย่าแบบอย่าให้กำลังใจเราหน่อย
ไม่รู้ทำไง
เขาสู้ชีวิตมากเลยไหม
มาเดี๋ยวเราพาวับเราพาวับเหมือนรอบแล้วเราแบกทุกตา
ยังไง เออสู้สู้
ดีรู้ไหม
จะ
เยอะ
ว่าฉันต้องการเธอ
เอ้าวัดอะไร
ต้องการเธอ
เอ้า เอาเอาอะไรวะ
เธอตายเหรอ
อ่ะเราก็เอาว่ากินปากตายฮะตายไปพวก
อะไรอะ ตายอ่ะ
เอา
อะ
ฮะ
อะ
ฮะ ฮะ
เอา เอา
ฮะ
เอา
ฮะ
เอา
เธอกำลังโดนรูบักติ๊กแต่อายโดยมัน
ช่างมันเถอะ
เอา
โถ
เริ่มใหม่หมดเลย
สู้ๆไปโฮมแบกให้ได้
สู้ๆเราไปไม่ได้
สู้ๆสู้ๆสู้
เราจะลองอีกครั้งหนึ่งนะคะสวัสดีจ้า
ไม่เอ้ย R
สู้ๆนะ
S A
มันโถกำลังทำพิธีกรรมบางอย่าง
R มีกำบับเหรอ
สู้ๆเป็นความหวังของหมู่บ้าน
ใช่ใช่ไหมคะมาเอาบ้าน
เป็นความหวังที่ดีที่สุด
มาดิมาหามาครับ
โอ้
โดนกินปลาเลย
ย
หาแข่งกันเฉย
เนี่ย อย่าตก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  โอ้ แม่งเลย จบแล้วยัง
โอเค
ก็แค่นี้
เย
กากไม่ได้เก่ง
้
อะไรวะ เมย์บอกแล้วตูแบกเว้ย
ติ
เมย์เชื่อยังไอ้แบก
เป็นความหวังของหมู่บ้านจริงด้วย
เฮ้ยอะไรอะ มาอีกแล้วเหรอ
โอ้
อะไรเธอ
ไม่หรอไปไหน
ย มองไม่เห็น
ไม่มันคือประตูมิติที่มันจะกลืนกินมันไม่ใช่ตัวอะไรยูกาวิ่งดี
ไปไหน นี่เหรอ
อ้าวเราตาย
วิ่ง
ตายแล้ว
เขา
แม่งเอ้ย
ตายสองคนเลย
ตายเขามองไม่เห็นทางแล้วเขาก็ตาย
แบกอีกแล้ววะ
เหมือนกัน
อยู่พี่โอกาสก็
กำลังหันหน้าไปหาแสงไฟโดนก่อน
ตูแบกอีกแล้วเหรอทำไมตูต้องแบกตลอดเลยแบกจนหลังจะหักแล้วแค่มันโถเธอก็แบกไม่ไหวแล้วไม่เงย
เขามองไม่เห็นทางอ่ะ
ไม่เงยแล้วเธอเขาแบกคนเดียวเนี่ยแบกมันโถหลังก็หักเลย
ก็เขามองไม่เห็น
นี่น่ะความหวังของหมู่บ้าน
ความหวังหมู่บ้านของจริงแม่งเอ้ยตูแบกอีกแล้ว
เขามองไม่
เอ่อตะตือตะตือเออ
อะไรวะ อะไรเนี่ย
ปัจจือปัจจืออ่ะ
ฮะ
วัตถุประสงค์อะไรมันไม่บอก
อ่าฮะอ่าฮะ วัตถุประสงค์ไม่มีค่ะ
ไปไหนกันอ่ะ
ไอ้แก
โอ้ยอีแก
กินเตาไม่ได้แกเว้ย
โอ๊ยจริงๆนะเนี่ย
อันดุสไออันอามุงกุสอันดุส
ไม่ฟังอะไรแกทั้งนั้นอะไรมันอ่านว่าอะไร
อันตุส ร้อยปีอะไรวะอะไรเองพึมพำอะไร
ยาวเกิน
เอาเพื่อนตูคืนมาเดี๋ยวนี้ได้โปรด อ๋อ บ่นอะไรมันเนี่ยเดิมบ่นอะไรมันไม่รู้ โอเคโอเค
ก็มีเวลาให้เราด้วยว่ะ
โอเคโอกากับไอ้มันโทรกลับมาโอเคโอเค
รับ
โอ้โล่งใจหน่อยว่าตูต้องแบกคนเดียวเหมือนเดิมอีกแล้ว
รับรับ
อะไรพี่ชาย
หาอยู่หาอยู่
ต้องเก็บไปเหรอต้องไง
เหมือนเราต้องวางไฟบนเทียนนะคะ ซึ่งหนูไม่รู้ว่าเทียนมันอยู่ไหน
ใช่
อ๋อเธอเราต้องอ๋อก็คือเธอนี่เธอเห็นนี่ไหมเนี่ยเหมือนดอกเนี้ยเราต้องเอาไอ้นี่ไปวาง
หาอยู่หาอยู่ เจอแล้วหรือเปล่าวะ
เนี่ยโอเคอันที่สองถูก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 แล้ว
เจอเจอเจอแล้วใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
ฮะ
ใส่ใส่ใส่เออ ไงลุง What the hell สวัสดีครับลุงครับไอ้ตาแกกินเหม็นไอ้ตาแกกินเต่าเหม็นมาไฟกันด้วยพลังแห่งดมแห่งยาหยีแล้วก็พลังน้ำหนักแห่งยาหยีแล้วก็หมัดของ
เปล่าไหม
จี
ไอ้มาดิตาแกมาซัดหน้ากัน แกมีอะไรพลังมนต์ดำกินเต่าเหม็น
ไม่ใช่ หนังไซไฟ
บ้าเอ้ย
มันไม่ใช่หนังไซไฟนะไซไฟ
เอามาเลยวะไอวี เอ้า อะไรวะ
ว้าว
ถ้ามันเดินแปลกๆปะ
นอนออกแล้ว
วันนี้ส่วนที่เต็มไปด้วยวิญญาณหาอีกแล้ว
จุดจุดจุดอีกแล้วไปอ่านปากออกวะ
มันบอกว่าให้หาชิ้นส่วนที่เต็มไปด้วยวิญญาณอะไรวะ
เต็มไปด้วยวิญญาณอันนี้อะไรอ่ะ
ของอันนี้ยาวิกะของซึ่งขาย
เหรอ
เอ้าคือมันบอกว่ามันจะถอยก่อนหรือว่าไงเนี่ย
ไม่ตายสิ
จะเก๋นี่จะก็มาซัดกันดีวีโอ้ไม่เงยมีกลิ่นเต่าและขี้คาดนี่ว่ะเนี่ยอะไรเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ
ต้องหาอะไรมาใส่แท่งบูชาอย่างนี้ปะ
เออ
อะไรอะ
แสงจันทร์เป็นพยานถึงความลับของกระแส
มันว่าได้มีของดี
เฮ้ยเจอแล้ว
น้ำ ความลับที่ไม่มีใครต้องการเขียนสิ่งนี้ให้คุณฟังคนแปลกหน้าถ้าคุณสนใจ
เจอแล้วนี่ไง
อย่าได้กล้าอยู่ต่อสัตว์ตัวนั้น จงนำชิ้นส่วนแต่ละชิ้นไปวางไว้บนแท่นบูชา
เฮ้ยอะไร อะไรรันลูกเอาเว
ส่องแสงจันทร์ในกลางป่าเมื่อ
อะไร
พระจันทร์ส่องแสงจ้าที่สุด
เดี๋ยวอะไร
เมื่อนั้น เท่านั้นที่วิญญาณของพวกเขาจะหนีจากความสยองขวัญ
อะไรวะ
ที่เกาะกุมพวกเขา
เราเจอหนึ่งอันแต่ที่ไหนเนี่ย
จะหนีจากความ
แต่ที่ไปโคตรดีเลย
พวกเขาได้หากคุณทำพิธีกรรมนี้สำเร็จ พวกเขาจะกล่าวว่าวิญญาณของพวกเขา
เฮ้ย
จะหลุดลอยไปอย่างอิสระ
ไป
และ
โอเค
ที่ไหนดี
กระจัดกระจายไปในยามค่ำคืน เหมือนหมอกแต่จงระวังไว้ ซูคูยันจะไม่ปล่อยรางวัล ของมันไปโดยเต็มใจ ขอให้คุณกล้าหาญกว่าหนึ่ง
เดี๋ยวนะเธอเมื่อกี้เขาเจอละ
น่าจะกว่าฉันน่ะ
มันเป็นก้อนแมกมาเธอมันเหมือนก้อนแมกมาก้อนขี้แมกมาสักอย่าง
ต้องแยกหากันแล้วแหละ
เขาบอกว่าคือเราต้องมาหาเศษซากของ
นอนแยกหากันดู
ใช่เขาเจอหนึ่งเนี่ย
ดอกไม้เหรอ
เขาเก็บไปละ2 อันมันต้องใช้5 อัน
อุ้ยเขาเจอแล้ว
เออน่า ไอ้กันหาไอ้กันหาอีก2 อันเองเมื่อกี้เมื่อเขาเจอ
เรา น่าจะต้องว้าย
อะไรเปล่าอะไร
ตัวอะไรเนี่ย
เธอเจออะไรซ่าๆปะ
แล้วคือเราไหลแท่นพิธีแล้ววะ
ได้ครับ4 อันเลยสุดท้าย แต่เมื่อกี้เขาเจออะไรซ่าๆไม่รู้อ่ะ ซ่าจอซ่าๆแล้วก็แบบ
อะไรเนี่ย
มันบอกให้ว่าให้รันเอาเว10 วิอะไรสักอย่างคือเจอมันเหรอ มันมีตัวไล่ล่าด้วยปะ
สวัสดี
อุ้ยอะไรอุ้ยตกใจยูกะว่าไง เหมือนมีจริงเมื่อกี้อะไรผ่านไปวะ
มันน่ากลัวขนาดนั้นนะ
วิ่งไปโคตรเร็วเลย
หึ
มันบอกว่ามันจะไม่ให้ของรางวัลของมันที่เต็มใจ
มันจะไม่ให้อย่างเต็มใจเราดิ
โอ้ตัวใหญ่มาก
คือมันไม่ยอมเรา
อะไร
ตัว
อ่ะ
ยูกะเห็นเหรอตัวอะไร
สูง ตัวสูงมาก
ตัวที่เราเจอตัวที่เขาเจอเมื่อกี้ปะโอ
หึ
้
เขาก็เจอ
ไปดูภาษาเรา
ยูกะกรีดเลย ไอตัวเมื่อกี้
เขาเห็นเธอวิ่งผ่านหน้าเขาไปเมื่อกี้
ที่อันนี้นี่ว่า
ไม่อยู่แล้วดิฉันไม่ชอบเป็ด
ก็ไอตัวเมื่อกี้ที่เขาเจอตอนแบบว่าไปหาไปว่าหาแบบ ไอตัวเมื่อกี้ใช่เลยตัวเมื่อกี้ที่เขาบอกว่ากำลังแข่งหากินปากกับไอตัวหน้าใหญ่เมื่อกี้
ช่วยด้วยค่ะมันตามมาหรือเปล่าวะ
กำลังแข่งแบบแข่งหากินปากใส่มันแล้วมันก็แพ้เขาไปอ่ะ
ยูมันตามมาหรือเปล่า น่าโคตรน่ากลัว
หุ้ย
โอ้ย
โยกะมาละมาละ จูกะ
เจอยังวะ
เรียบร้อยแล้วเหรออีกะ
ก็คนมันตุ้นต้านขนาดนี้มันกลัวไหมล่ะ
ทำไมเขาไม่โดนผีกินเลยวะ
กาไม่ไหนคะ
โอ้ยตัวเธอมันเน่าเขาบอกแล้ว
เขาโดนมาหลาย map แล้วเนี่ยเขาเจอมาหลาย map แล้วเนี่ยผีไม่กินเขาสักที
เออ ผีมันไม่เคยกินมันโถอย่างเธอเว้ยตั้งแต่เธอจะกินมันโถ
มีแต่หมูอะที่กินอะ
ตอนนี้ฉันไม่ชอบอ่ะ
หมูมันเน่าไงเธอก็เน่ามันก็ว่ามันก็เลยไปพูดอะไร
อ้วนตุ๊
เอา
กัน
อีนี่
เมื่อกี้ตัวอะไรอ้วนๆมันผ่านไป
ไม่มีหรอกก็
ไม่เห็น
<laughs> ตัวอะไรอ้วนๆผ่านไปโอ้โหกะไม่ต้องสงสัยเลยกะจะถามทำไมเนี่ย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอุ้ยกว่าจะเจอไม่เงย
อ๋อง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  อ๋องอ๋อง
เจอสักทีไม่อยากอันเนี้ย
มางึกมางึกมางึกทางหัวใจพี่แท่งหันษาเลยเจอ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 
เฮ้ยนะปะ เฮ้ยเหมือนเจอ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  อ้าวเธอเรามาบรรจบกันพอดีเลย
เราเจอแท่งหันษาแล้วเอ้ยแท่นหันษา
เอาไงเอ้ยตัวอ้วนๆมาแล้ว
เห็นหันฝา
นี่ไง
นี่ไง
หาใครไม่เจอเลย
เย่ วางเนื้ออันที่สองวางเนื้อที่สามวางเนื้อที่สี่วางเนื้อที่ห้า
มีเนื้อปะ
ที่หกเนื้อที่เจ็ดอ้าว
ไม่มีเนื้อหรองั้นอะเรียบร้อยเนื้อมันเต็มละ
<laughs>
มากันแล้วใช่ไหมเนี่ยครบยัง
โอเคเนื้อเจ็บเฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไงนี่มาแล้วนี่วางเนื้อแล้วมันมาเลยเธอเนี่ย
สู้
นี่เธอวางเนื้อเรียบร้อยเนี่ยเธออุ้ยต้องขอบคุณไอ้หยีมากเลยนะหยีวางเนื้อปุ๊บมันมาเลยเนี่ยอะไรเนี่ย ไอ้เนี่ย save us อะไรวะ เอา
อ๋อ
เอ๊ะ
เอาวางเรียบร้อยเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยสายใครวะเนี่ยชนเผ่าอู้โอ้
เฮ้ย
มีลุงด้วยวะ
อูก้าอูก้า
ไม่ใช่อูกาอูกา
อะไรอ่ะ เดี๋ยวโอคารุนเหรอ
อ้าว
โอ้คารุนเดี๋ยววะเดี๋ยว เป็นตัวรับใช้พวกนี้ป่ะอ้าววัด เฮ้ยเธอมัน5
ตัวอะไร
คนพอดีเลยมันคือก้อนเนื้อของตัวนี้ป่ะ
น่าใช่
วัดเดี๋ยว
อืมเขาบอกว่าไงอ่ะ
เธอ stop
คุณไม่สามารถหยุดเธอได้
เธอ มันสายไปแล้ว
คุณฟรีอัสแล้วก็เราก็ต้องวิ่ง
เอ๊ะ
โอ้ไม่ไงวิ่งเลยมันโถ
เอ๊ะเดี๋ยว
อ้วน
เราก็ต้องวิ่ง
มันโถอ้วนอะสู้กระโดดไม่ได้ด้วยไม่เงยเอาวิ่งอย่างเดียวแล้วก็
กระโดดไม่ได้อ่ะ
จบ
วิ่งอย่างเดียวอ่ะ
ยังมั้งยัง
จบเหรอ
ยันคน
อ้าวเดี๋ยวแ
ยันคน
จบวะ
จบแล้ว
ล้วตูพูดเล่นๆนะ <laughs> เดี๋ยวพี่เดี๋ยวนะครับพี่เดี๋ยวคง
ใช่ไหม
มีซีซั่น3ไหมวะ
ต้องรอภาค 3 อ่ะ
จบแล้ว
เธอเลยไม่ได้ฆ่าไอ้ลุงกินเต่าเหม็นนั่นเลย แม่งหาของเยอะชิเป้งคือเขาชอบเกมที่ว่ามันแบบว่ามันไม่ได้ puzzle แบบว่ายุ่งยากเลยนะใช่เกมนี้ puzzle ยากไหมไม่ได้ยุ่งยากแต่เยอะไหมเยอะ โคตรเยอะเลย
จริง
แม่งเลย ฉากแบบหนีผีแบบไม่หลอนเลยอ่ะแบบฉากหนีผีแบบใครกรี๊ดบ้างบอกเลยเอาตรงใครกรี๊ดบ้างในเราอ่ะมีใครกรี๊ดบ้าง ไม่มีเนาะไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีเลย
ใครกรี๊ดไม่ มีใครกรี๊ด
ไม่มีไม่มี
ใช่ในหมู่พวกเรา
บ้าเหรอจะมีใครกรี๊ดในเกมผีก็โง่
ไม่มี
เออ
นี่วะ
มันแบบ
ไม่มีไม่มีไม่มี
<laughs> มันแบบ
มันโถนี่ไม่มี
ไม่มีไม่มี
นี่ทุกคน
กรี๊ดเลยมันโถไม่กรี๊ดเลย
คือแบบฉากวิ่งฉากอะไรแบบมันไม่มีแบบความลุ้นระทึกแบบลุ้นระทึกอะไรเลยอ่ะแบบมันจะมีใครกรี๊ดกับเกมแบบนี้เนาะอยู่กันเนาะ
ไม่มี ไม่มีใครกรีดทันนั้น
เออไม่มีเนาะ
ทั้งสิ้น
ไม่มีนะ
ไม่มีใครกรีดไม่มีใครกรีด
แล้ว อ๋อ แล้วเสียงที่ได้ยินก่อนหน้านี้คือเอฟเฟกต์เกมเหรอ
ใช่เอฟเฟกต์เกม
อ๋อเป็นแบบว่าอ๋อคือบรรยากาศเกม
มันเป็นเอฟเฟกต์ใหม่
แบบ
ใช่ครับ เกมนี่ เสียเอฟเฟกต์เกมเนาะจอ
มันเป็นเอฟเฟกต์ใหม่
เอฟเฟกต์เกมเอฟเฟกต์เกม ไม่ไง
แล้วเราจะแกล้งทำไมวะเนี่ย